ถึงเวลาที่ AI อย่าง Grok ออกจากแอป X มีแอปตัวเองขึ้นมาแล้วครับ กับ AI สุดป่วนของ Elon Musk ตอนนี้เปิดใน iOS ที่อเมริกาเท่านั้นเนาะจุดแข็งของ Grok เลยคือดึงข้อมูลจาก Twitter มาตอบ และอัปเดตแบบ Real Time มาแล้วน่าจะออกมาเป็นสามารถติ๊กเป็นเซลเซียส3องศา เห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่เขาถามเขาจะดึงทั้งเว็บไซต์มาด้วยนะ แล้วก็ดึงทั้งโพสต์ที่อยู่ในแอป X มาด้วยนะทำให้มันมีทั้งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และมันก็มีข้อมูลจากคนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตจริงๆ ในการคอมเมนต์มาซูมได้ว่าอาจจะแม่นขึ้นในบางเรื่อง เราสามารถเปิดกล้องโยนภาพลงไปโยนไฟล์ลงไปได้ แล้วก็สามารถกด create image สร้างภาพได้ด้วยแมวยักษ์เลียภูเขาไฟเขาจะ render มา 4 ภาพนะครับว้าว UX เท่มากๆ สรุปเลียน้ำแข็งไม่เลียภูเขาไฟฟูจินะดู temporary chat ด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากให้เก็บ history เนาะลืมว่าเข้ามาต้อง data control center ปิดไปหน่อย ไม่งั้นเขาจะเอาข้อมูลของเราไป train ต่อเนาะ2ชั่วโมง 10 คำถามสร้างภาพน่าจะได้วันละ 4 ครั้งแต่ไทยที่ Grok ตอบมาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ดีแบบไม่เอะเลยอะ xAI ของ Elon มูลค่าแค่ 40 พันล้าน แต่สร้าง quality ของ Grok ออกมาได้ดีขนาดนี้เนี่ยแน่ก็จะมีคู่แข่งของ ChatGPT โผล่มาอีกหนึ่งเจ้าได้แล้วพัก Android มาแน่นอนครับและจะเข้าประเทศไทยให้ใช้ได้แน่นอน Grok เป็น AI ตัวหนึ่งที่ผมจับตามองจริง